สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารากันเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าวันนี้ราคายางพาราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันค่ะ น้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า บาทค่ะ ปรับตัวลดเปิดตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทจากเมื่อวานนะคะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบสอง บาทค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ด บาท ราคายังทรงตัวนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น หกสิบสี่ บาทเช่นเดิมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน หกสิบเก้า บาท สิบห้า สตางค์นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น สิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น หกสิบหก บาท ห้าสิบห้า สิบห้า สตางค์นะคะ ประเภทยางก้อนถ้วยนะคะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาทรงตัว ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง บาท สิบหก สตางค์ ราคายังทรงตัวนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท สิบหก สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปด บาท สิบ สตางค์ ปรับตัวก็คือทรงตัวนะคะ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วยเครป สี่สิบ บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ ราคายังทรงตัวอยู่ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้ราคายางยังผันผวน วันนี้น้ำยางสดแล้วก็ แล้วก็ยางแผ่นรมควันนะคะ ที่ปรับเพิ่มขึ้นนอกนั้นก็ราคาทรงตัว ก็ปรับเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าลดลง สอง บาท สี่ บาทก็เคยลงมาแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะ